จ้า มื้อนี้ยายได้ผ่านมาตรงสะพานพุทธเนาะค่ะเนาะ เห็นแสงไฟจ้า เรือพานักท่องเที่ยวกินอาหารเนาะค่ะเนาะ สวยงามมากยายอดใจบ่ได้ ก็เลยลงรถเมล์เนาะค่ะเนาะ มายืนถ่ายภาพ ยามค่ำคืนของวันนี้เนาะค่ะเนาะ มาฝากแหน่จ้ะ เรือมันก็เปิดไฟเนาะค่ะเนาะ ก็เวลาตอนนี้ก็ สองทุ่มแล้วเนาะค่ะ พอดียายกลับจากเยี่ยมไข้ ก็มองเห็นยายก็เลยลงมาเก็บภาพก่อนมาฝากพี่ๆ โอ้ย สวยงามยามค่ำคืนเนาะค่ะเนาะ ลำน้ำเจ้าพระยาของเราเนาะค่ะเนาะ ผ่านช่วงสะพานพุทธเด้อเนี่ยค่ะ ยายถ่ายจาก ใต้สะพานพุทธเนาะค่ะเนาะ ลงไป ค่ะ เห็นความสวยงามก็เลยเก็บมาฝากเนาะค่ะเนาะ เรือเพิ่นเปิดไฟเนาะค่ะ จ้า ฝากชมคลิปให้ยายลีแหน่เด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เรือก็สวนกันไปสวนกันมา น่ามองเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ฝากชมคลิปเป็นกำลังแรงใจให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ มืดๆค่ำๆก็ลงไป ถ่ายภาพเก็บภาพมาฝากเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณ ทุกแรงใจที่มอบให้ยายลีเด้อค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องก็แล้วกันเนาะค่ะ สวยงามบ่คะพี่ๆ ค่ะ ยายอาจจะมือสมัครเล่นอยู่เนาะค่ะเนาะ อาจจะบ่ทันได้ จับภาพบ่ได้ที่ปานใดเนาะค่ะเนาะ เก็บความสวยงามมาฝากมื้อนี้ ค่ะ ยายก็เปิดเสียงเพลงใส่บ่ได้เป็น